ยามเย็นวันนี้ค่ะ พาเพื่อนๆค่ะมาเดินเนาะมาเดินเล่นนี่แหละจ้ะ มาเดินรีแลกซ์มาเดินชมค่ะ มาเดินออกกำลังกายนะในช่วงเลิก งานยามเย็นค่ะ นี่คือบรรยากาศที่บริเวณนะคะ ริมบึงแก่นนครค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยสวยค่ะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆค่ะหลายๆท่านนะคะ ได้เห็นนะคะ ชมพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ ด้านนู้นนะคะ เราก็ไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ นี่สวยมากเลยนะคะ ทุกคนจ้า วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆค่ะ นี่แหละชมบรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าไปด้วยกันค่ะ นี่คือสวยมากเลยนะ ดูปลาค่ะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ ในนี้นะคะก็ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วค่ะทุกคนสวยมากเลยจ้า นี่เลยค่ะ สวยงามมากเลยไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ วิวสวยๆจะมาให้เพื่อนๆค่ะได้รับชมกันนะคะ สวยงามยามเย็นค่ะ ขณะนี้ก็เวลา 17 นาฬิกากับอีก 30 นาทีนะคะ โดยประมาณค่ะทุกคน เป็นจุดที่สวยงามมากค่ะ เราก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ หลายๆท่านนะคะ ได้ชมบรรยากาศที่สวยงามเช่นนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้เป็นวันพักเดือนมกราคมค่ะ ก็แป๊บๆค่ะ วันเวลาผ่านไปไวมากค่ะทุกคน ค่ะนี่แหละจากบรรยากาศแสนสวยนะคะ เราก็อยากให้เพื่อนๆค่ะ หลายๆท่านเนาะได้ชมความสวยงาม เช่นนี้ค่ะ นี่คือก็เป็นวิว ยามเย็นนะคะ สีเหลืองทองค่ะ ทุกคนค่ะ ก็อยากให้หลายๆท่านนี่แหละ ได้ชมความสวยงามจ้า เราก็อยู่จนถึงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือเป็นช่วงเวลาที่สวยที่สุดระหว่างวันนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่เคยมาที่นี่นะคะ นี่คือเราชมเผื่อทุกคนแล้วค่ะ ช่วงเช้าก็สวยนะคะ แต่ช่วงเช้าเนี่ยเราจะต้องไปชมฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งด้านโน้นนะคะ ฝั่งตรงกันข้าม นะคะ ก็ถ้ายามเย็นก็เราต้องมาชมด้านนี้ค่ะ พระอาทิตย์ก็จะสวยมากค่ะ นี่คือเป็นจุดที่ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะทุกคนเนาะ แต่อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ ทุกคนก็คือสวยอีกแหละ แต่จุดนี้ก็คือใกล้ที่จอดรถจ้ะเราก็เลยต้องชมตรงนี้แหละ ตรงใกล้ๆค่ะ ทุกคนก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ความสวยงามยามเย็นนะคะ วันนี้ก็สวยงามมากเลยจ้า ค่ะช่วงยามเย็นค่ะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะคะจากการทำงาน วันนี้ค่ะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเดินชมค่ะ มาเดินชมวิว มาเดินชมบรรยากาศ สวยๆค่ะทุกคนบรรยากาศสวยงามมากเลยจ้ะช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็เป็นในช่วงหน้าหนาวนะคะ เป็นช่วงอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นเย็นค่ะ หลายๆท่านก็มาเดินออกกำลังกายค่ะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ ทุกคนแล้วก็มากค่ะ มีจำนวนมากเนาะมีหลายๆท่านเนาะที่มาแบบเดินค่ะ มาจ็อกกิ้งนะคะ มารีแลกซ์นี่แหละ มาเดินเพื่อสุขภาพค่ะ ก็นี่แหละค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ในช่วงค่ำค่ะ ในช่วงค่ำนี่แหละจ้ะค่ะทุกคนนี่คือพระอาทิตย์นะคะกำลังจะลับขอบฟ้านั่นแหละค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ